วันนี้มาลอกระถางหนึ่งในแนวทางของผู้ประหยัดมาดูกันให้ชัดๆเฮ้มาดูกันกระถางทรงสวยแถมทนทานจะอยู่ได้นานกว่า100 ปีเชิญเข้ามาชมกันน้องพี่ เฮ้ มาชมกัน มาชมกันเลยครับ ผมจานเพี้ยนคนดูโลกวันนี้มาขอนำเสนอวิธีการทำกระถางแบบง่ายๆนะครับ ราคาต้นทุนนั้นแสนประหยัด ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ
ครับตอนนี้ก็มาเป็นขั้นตอนที่เราจะทำการหล่อกระถางนะครับ หล่อกระถางก็เมื่อใส่ปูนทรายเรียบร้อยนะฮะ ใส่น้ำนะครับ คนให้เข้ากัน บางคนก็จะเป็นสูตรนะฮะแต่ของผมก็ ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะครับ บางทีเราก็ใส่ทรายเยอะหน่อย ใส่ปูนก็ น้อยกว่าทรายนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับ นี่ฮะ คนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา ทาเจ้าตัวนี้ก่อนเลยฮะ นี่คือพิมพ์ด้านในนะครับ แล้วก็น้ำมัน นี่ใช้น้ำมันเครื่องเลยครับ บางคนก็ใช้น้ำมันกิโลนะฮะก็จะทำให้ สกปรกเลอะเทอะนะฮะผมซื้อดีๆมาเลยนะฮะ ทาไปนะครับ นี่ฮะ วางไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทาพิมพ์ด้านในครับ ที่ทานี่ป้องกันนะครับป้องกันทรายที่จะติดกระถางนะ เวลาแคะหรือเวลาที่เราที่จะแกะพิมพ์ออกนะครับจะได้ง่ายนะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับนี่ อันนี้คือกระถางที่แตกแล้วนะครับผมเลาะเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อมาใส่ก้นกระถางนะฮะ ใส่ก้นกระถางเนี่ยก็จะทำให้หนุนกับกระถางนะครับหนุนพิมพ์ด้านบนนะ เทเลยครับ เนี่ยครับ เทลงไปเลยครับ จริงๆแล้วผมก็ ทำทุกวันนะกระถางเลยรู้เลยครับว่าต้องปริมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ชัวร์นะฮะไม่ชัวร์เราก็ใช้นี่ครับเป็นไม้ที่เราทำขีดวัดไว้ เนี่ยฮะ ก็พอดีครับ ทำทุกวันก็พอดีนะ ผมก็ชำนาญมากแล้วครับ ต่อไปนี้ก็ใส่หินก้อนนี้ลงไปนะครับ หินก้อนนี้จะทำให้ก้นของกระถางนะครับ ก็หนาประมาณนี้ฮะ เราต้องการแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยไอตัวนี้มันจะลงไปต่ำสุดแล้วก็จะไม่ได้เนื้อก้นกระถางนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็สำคัญ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ ถ่วงน้ำหนักนะครับที่ผมหล่อใส่พลาสติกเอาไว้ ถ่วงน้ำหนักให้กระถาง ลงไปในก้นกระถางได้ครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ฮะตัวนี้นี่ก็ สำเร็จรูปก็คือมันเสมอได้เลยนะฮะเสมอกัน จะทำให้ปากกระถางนี่เสมอนะฮะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ปากกระถางก็ไม่เสมอ ก็เหน็บลงไปครับ เนี่ยปากกระถางก็จะเท่ากันก็จะสวยงาม หลังจากนี้ก็ ทิ้งเอาไว้ สัก2 วันก็ได้หรือวันกว่าๆนะฮะ ปกติก็จะ ทำวันครึ่ง
ครับก็เวลาผ่านไปวันฝ่าๆนะฮะวันครึ่ง เดี๋ยวเรามาแกะพิมพ์ดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วฮะ
ครับและสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้เวลาที่เราจะทำการแกะพิมพ์นะครับ เรามาเริ่ม การแกะพิมพ์เลยนะครับว่าข้างในกระถางนั้นจะเป็นรูปทรงที่สวยงามตามที่เราต้องการหรือไม่ ก่อนที่เราจะทำการแกะนะครับ เมื่อเราหล่อกระถางแล้วเนี่ยเอากระถางไปตากแดดสัก20 นาทีนะฮะ ให้ความร้อนมันเผาผลาญนะครับ มันช่วย ให้ความร้อนใน พิมพ์เนี่ยครับเพราะมันทำด้วยพลาสติก มันจะเกิดการขยายตัวของพิมพ์นะฮะ มันเลยช่วยให้ ขยายตัวนะครับแล้วก็จะเอาพิมพ์ออกง่าย มาดูกันเลยครับ เนี้ยถึงตรงเนี้ยนะครับมันก็จะแน่นแล้ว เราก็คว่ำลงครับ เคาะหน่อย เคาะเสร็จแล้วเราครับ แอนได้แล้วครับ แต่ถ้าเราจะแกะพิมพ์ด้านในนะเนื่องจากการขยายตัวมันทำให้พลาสติกตรงนี้มันแน่น มันก็จะเอาพิมพ์ออกยาก เพราะนั้นเราต้องไปตากแดดนะครับ ไปตากแดดให้แห้งเลย แล้วก็ปล่อยไว้เย็นด้วยนะครับถ้าไม่เย็นเนี่ยก็จะแน่นอยู่อย่างนั้น แต่ผมก็แห้งพอสมควรนะ ก็ต้องเสี่ยงดูนะครับว่าที่ผมหล่อเนี่ย แล้วก็ตากเนี่ยจะแห้งพอไหมถ้าแห้งก็จะหลุดง่ายนะครับ โชคดีครับ ที่ผมทำแห้งนะครับ นี่ครับเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะฮะ กระถางที่เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการเอาให้กระถางนี้เป็นรูก็ใช้เหล็กหรือใช้ไม้ตอก ลงไปครับ ฉะนั้นเดี๋ยวดูนะครับว่า กระถางเสร็จแล้วเนี่ยไปนำปลูกต้นไม้อะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนครับ ติดตามต่อเลยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิป วันนี้จานเพี้ยนคนหลุดโลกนะต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชมคลิปของจานเพี้ยนฝากช่องไว้ด้วยครับ ช่องจานเพี้ยนนะฮะพิมพ์คำว่าจานเพี้ยนใน YouTube ก็จะได้เห็นคลิปอีกหลายคลิปครับ และอย่าลืมนะครับสุดท้าย ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าติดตามนะ เอามือกดลงไปเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจานเพี้ยนคนหลุดโลกสักครั้งในชีวิต วันนี้จานเพี้ยน คนหลุดโลกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ